พี่ไม่อยากให้นิวทรมานอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อน นิวมีเวลาเหลือแค่สี่วันใช่ไหม
คุณเป็นใครอ่ะ แล้วคุณรู้เรื่องนี้ได้ไง
ผมเป็นยมทูต ผมมีข้อตกลงของยมโลกมาเสนอให้คุณ ผมจะให้พลังคุณ สามารถย้อนเวลาได้สี่นาที แต่คุณจะต้องใช้เวลาสี่นาที เพื่อช่วยเหลือคนให้ได้หนึ่งร้อยคนภายในสี่วัน แล้วน้องคุณจะหายดี คุณไม่เชื่อผมใช่ไหม ผมจะพาคุณไปอีกสิบปีของน้องคุณ มันคืออนาคตของน้องคุณ
แล้วผมต้องทำไงบ้างครับ
นี่คือไม้คทา นายต้องกดปุ่มตรงนี้ เพื่อย้อนเวลา
แล้วถ้าผมทำไม่ครบในเวลาล่ะ เอ้าหายไปไหนของเขาวะ
ผมต้องทำข้อตกลงกับมนุษย์ เพื่อที่ผมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดา
เฮ้ย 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 พี่ครับ พี่ลืมรู้สึกกางเกงครับ
อะไรของคุณกางเกงผมไม่มีซิป
อ๋อ โทษทีครับ ผม ผมดูผิดครับ
คุณทำได้ดีมาก น้องคุณจะได้ใช้ชีวิตต่อไปจนแก่ สบายใจได้เลย วิน นายทำอะไรอะ
ฉันก็แค่ยื่นข้อเสนอให้น้องนิว น้องของมันยังไงล่ะ
นิว เดี๋ยวพี่มานะ
เธออยากหายจากอาการป่วยไหม ฉันมีข้อเสนอมาแลกเปลี่ยน
อะไรเหรอคะ
ฉันจะทำให้เธอหายดี แต่เธอต้องแลกกับชีวิตพี่ชายเธอ
ต้นกล้า
ฉันให้เวลาเธอคิดสี่วัน และน้องมันก็ตกลง
แต่นี่มันผิดกฎ
ข้าไปก่อนนะ
นิว กินอิ่มไหม
ฮัลโหล มึงอยู่ไหนเนี่ย ต้นกล้า
ก่อน
ใครสั่งให้แก แลกวิญญาณตัวเองให้กับมนุษย์ อีกแค่หนึ่งคน แกก็จะได้เป็นเทวดาแล้ว
ท่านจะลงโทษผมยังไงก็ได้ครับ ผมยอมรับผิด
แกโดนลงโทษแน่
บทลงโทษของผม คือการเป็นมนุษย์